ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านมาดูกันนะครับว่าผนังที่เราติดตั้งด้วยแผ่น อี พี ดี แล้วก็มีการต่อด้วยอิฐ ให้ดูกันสามชนิดนะครับให้ดูความแตกต่างยืนยันก่อนนะครับว่าความแข็งแรงนั้นเท่ากันไม่แตกต่างกัน แต่ผลการเสียหายนั้นแตกต่างกันแน่นอนนะครับนี่คือแผ่น อี พี ดี ที่ มีการติดตั้งโดยผู้เข้าอบรมในการทำผนังบ้านโฟมส่วนอันนู้นก็คือการติดตั้งแผ่น อี พี ดี โดยทีมช่างนะครับเป็นทีมช่างแมนทีมงานของคุณคณากรแจ้งสว่างหรือคณากรบ้านโฟมดูแลการก่อสร้างโดยพี่นิกอินดี้นะครับนี่คือส่วนของผนังนะครับผนังด้านบนนั้นคือผนังที่เราติดตั้งใหม่นะครับผนังด้านล่างที่ท่านเห็นนี่นะครับนี่คือผนังที่ติดตั้งด้วย แผ่น อี พี ดี ออกมาประมาณหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งตารางเมตรนี่คือด้านหน้านะครับที่มีการทุบเห็นไหมครับว่าด้านหน้าที่ทุบนั้น นะครับ จะไม่มี รอยร้าวเพิ่มข้อดีของแผ่น อี พี ดี คือทุบตรงไหนแตกตรงนั้นปูนที่ฉาบด้านนอกแตกก่อนถึงตะข่ายตะข่ายขาดถึงจะไปข้างหลังนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าทุบตรงไหนแตกตรงนั้นนะครับมันจะไม่เกิดการร้าวลามไปบริเวณอื่นนะครับนี่คือ ข้อสำคัญของการใช้ผนัง อี พี ดี ฉาบปูนเห็นไหมครับว่าแตกแบบนี้ ส่วนอันนี้นะครับแผงที่สองก็คือการที่เราติดตั้งด้วยอิฐมวลเบา กว้างหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตรหนึ่งตารางเมตรเท่ากันนะครับเวลาทุบเห็นไหมครับว่าเออนี่ครับถ้าไม่อ่านี่อิฐมวลเบาด้านข้างนี้ก็ไม่ร้าวนะครับแต่ทะลุไปข้างหลัง นะครับทะลุไปข้างหลังเลยนะครับอ่าแต่บางส่วนนะครับก็จะมีร้าวเห็นไหมครับมีร้าวบ้าง นะครับมีรอยร้าวบ้างแล้วก็ทะลุไปข้างหลังเห็นแบบนี้นะครับอันนี้คือทุบ ด้วยผู้หญิงนะครับก็จะแตกแค่นี้นะครับอ่ะนี่คือ อิฐมวลเบาเรามาดูกันนะครับส่วนนี้คืออิฐมอญอิฐมอญเนี่ยกว้างประมาณแปดสิบเซนสูงหนึ่งเมตรเท่ากันนะครับเห็นไหมครับอิฐมวลเบานะครับข้อดีของอิฐมวลเบากับอิฐมอญนะครับ ต่างกันคือถ้าตรงไหนไม่โดนนะครับมันก็จะแข็งแรงอยู่แบบนี้นะครับนี่คือจุดที่เราทุบนะครับทุบบนอิฐมอญนั้น ก็จะแตกแล้วผลที่ข้างเคียงก็คือการร้าวนะครับนี่คือรอยร้าวของ อิฐนะนะครับแต่ละอย่างนี่คือด้านหน้าถ้าเรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังที่เราเห็นไหมครับว่า <coughs> อิฐอ่าอิฐแดงนะครับนั้นนะครับถ้ามันแตกปุ๊บนะครับมันจะแตกร้าวลามแบบนี้นะครับผนังส่วนอื่นก็จะเกิดการร้าวบนปูนฉาบนะครับนี่คือรอยร้าวบนปูนฉาบของอิฐแดงนะครับจากอิฐแดงนะครับมาที่อิฐมวลเบาเห็นไหมครับเวลาแตกนะครับมันก็จะแตกเป็นแผงแล้วก็มีรอยร้าวที่ลามออกจากกันนะครับนี่คือการแตกของ อิฐมวลเบาแล้วก็อิฐแดงนะครับนี่คือรอยต่อนะครับรอยต่อของการก่ออิฐเห็นไหมครับว่าบางมากนะครับนี่คือปูนฉาบนี่คืออิฐที่แตกออกมานะครับนี่คือเศษซากอิฐนะครับ อิฐแดงอิฐมวลเบาและนี่คือแผ่น อี พี ดี ที่เราฉาบปูนเห็นไหมครับว่า เวลาแตกเนี่ยนะครับมันมีโอกาสลามออกไปแต่จะลาม เฉพาะปูนฉาบชั้นที่สองครับการฉาบปูนบน อิฐนะครับเรามีการฉาบสองรอบรอบชั้นแรกก็คือชั้นของวัสดุคืออิฐมวลเบาอิฐมอญแล้วก็อิฐ อี พี ดี หรือ อี พี ดี โฟม แล้วก็ฉาบปูนรอบที่หนึ่ง แล้วก็ฉาบปูนรอบที่สองในส่วนของอิฐนะครับแต่ถ้าเป็น อี พี ดี โฟม ฉาบรอบที่หนึ่งแล้วก็ใส่ตาข่ายครับแล้วก็ฉาบรอบที่สองเห็นไหมครับว่ามันต้องตาข่ายด้านนอกนู้นขาดแล้วก็ทะลุ โฟมทะลุแล้วถึงจะทำให้ตาข่ายขาดเพราะตาข่ายทำให้ปูนที่ฉาบเพราะตาข่ายมันไม่ขาดเลยครับเพราะตาข่ายไม่ขาดปุ๊บมันก็จะดึงให้ปูนฉาบรอบสองนั้นหลุดออกจากกัน นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับวันนี้ทุบยังยังไม่ทะลุออกมานะครับปูนนะครับก็จะดันจนตาข่ายนี้ขาดมันก็เลยทำให้ปูนแต่สังเกตไหมครับว่าการหลุดออกมานะครับรอยร้าวของปูนฉาบนั้น ไม่มีอ่ะนี่คือข้อดีนะครับนี่คือความต่างนะครับว่า ทำไมเราถึงเลือกแผ่น อี พี ดี ในการทำผนัง เพราะหนึ่งน้ำหนักเบา นะครับ ได้ความเย็นข้อดีของมันห้าข้อเลยนะครับ เย็นแข็งทนเร็วเบานะครับห้าข้อดีเย็นแข็งทนเร็วเบากับ อี พี ดี แต่ความแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นแผ่น อี พี ดี อิฐมอญอิฐมวลเบาแข็งแรงเท่ากันนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งของการก่อฉาบของผู้เข้าอบรมนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่สัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้าน ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ไลน์แอดสัญชัยขอบคุณมากครับ